พี่ตำ โห วิวหลักล้านเลย อันนี้บ่อปลา น้องเปา น้องเปา เอาอาหารปลามายัง นั่นน่ะลูก โหโคตรฟินเลย พี่เปาเปา โอ้เปาเปานอนไม้เลย
เขาพระอาทิตย์เห็นไหม
ถึงปอปลาแล้ว ไอเปาเหรอ
เออเรียกไอ้เปาอ่ะ
เสียเปา ท่านเปา
เหงื่อย้อยซิกซิกแล้ว เหงื่อแตกซิก
เรียกอีเปาเหรอเนี่ย
ครับท่านเปา
เรียกอีเปาเหรอเนี่ย
อ๋อนี่เราลงตรงนี้แล้วก็นั่นได้รองเท้าอยู่ข้างบนต้องกลับไปใหม่
น้องครับ
บน เฮ้ย
โคตรบายเลย สบายไหมลูก